สายตายาวจะมีด้วยกันอยู่สองแบบ คือสายตายาวตามวัย และสายตายาวโดยกำเนิด วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสายตายาวตามกำเนิดกันค่ะ สายตายาวโดยกำเนิดมักจะเกิดขึ้นในวัยเด็ก และมักจะเป็นโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งในวัยเด็กเป็นวัยที่กล้ามเนื้อตายืดหยุ่นได้ดี ทำให้มีส่วนช่วยในการเพ่งสายตา จึงไม่ค่อยมีผลกระทบต่อภาพที่เห็นมาก แต่เมื่อน้องๆเริ่มโตขึ้น กล้ามเนื้อตาค่อยๆเสื่อมลง ทำให้อาการสายตายาวโดยกำเนิด ค่อยๆปรากฏออกมาให้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังนั้น ผู้ปกครองควรให้ความใส่ใจและสังเกตพฤติกรรมน้องๆอยู่เสมอ หากน้องๆมีพฤติกรรมที่ผิดปกติอย่างเช่น อ่านหนังสือ เขียน หรือวาดภาพไปสักระยะหนึ่งแล้ว น้องๆมีอาการปวดหัวปวดตา ตาล้า ควรได้รับการตรวจเช็คสายตาเพื่อวินิจฉัยอาการที่เกิดขึ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยปัญหาทางด้านสายตาและแว่นตาที่ใช้อยู่ คอมเมนต์กันมานะคะ และเพื่อไม่พลาดในทุกๆคลิป ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ